สวัสดีท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องกูโจตายนะจ๊ะอยู่กับโจจ้ะ คนเดียว เนื่องจากคลิปนี้น้องมาถ่ายคลิปด้วยไม่ได้อยู่คนเดียวอืม โควิดเมดนี่จะมาทำอาหารกินสักหน่อยนะจ๊ะก็เออจะ อยู่กับมาม่าเผ็ดอีกแล้วช่องกูไปหากับมาม่าเผ็ดไม่รู้ก็จะอันนี้อีกแล้ว มาม่าเผ็ดเกาหลี คูณสอง ซึ่งเนื่องจากเราเออทำคลิปคนเดียวเนี่ยเราไม่ค่อยชอบรู้สึกว่ามันเหงาเราก็จะโทรหาอีแป้งไปโทรหาอีแป้งก่อนแป๊บนึง ทำไรอ่ะ
อะไร
สวัสดีท่านผู้ชมก่อนเร็วมึงทุกคนคิดถึง
ไม่มีอะไรทั้งนั้น
เอ้าอีห่า
ไม่มีอะไรจะพูดมึงจะทำอะไรก่อน
กูไม่รู้กูทำอะไรก่อนดีคือกูจะต้มมาม่ากูจะหมักไก่ทอดก่อน คือรู้คือต้องหมักไก่ทอดก่อนคือเราอยู่กับแป้งนะฮะคลิปนี้ คือกูต้องมองกล้องนู้น คือมึงอยู่อย่างนี้คือมึงทำตัวตามสบายไปเลยแป้งมึงทำให้มึงแบบโอเคหน่อยเดี๋ยวป้าเยี่ยมทำไมผมฟูขนาดนั้นวะนางมัดผมทุกคนโอเคนะเออขั้นแรกเดี๋ยวเราไปหมักไก่ก่อน
เอามึงติดไมค์ให้กูเหรอโจ
ติดแล้วกูติดหมดแล้วเอออันนี้มาม่านะทุกคนเอาเก็บไว้ก่อน อีแป้งฮะมึงต้องเอาสองหน้ามึงฮะไม่ใช่อย่างนี้ฮะคุณผู้ชมดูอะไรดูดูเออขอบตะกร้าบ้านมึงเหรออยู่คุณแป้งนะจะคลิปนี้อุ้ยแบบหน้าตาดีหน้าถีบชิบหาย อันนี้คือไก่ทุกคนจะทำไก่ทอดดูสภาพไก่นี่คือน้ำเจิ่งเลยนะฮะดูสิ ไม่ได้ต้องไปเอาน้ำออกก่อนคือขั้นแรกต้องมาทำเออไก่หมักกันก่อนนะฮะทุกคนแล้วก็จะมาขั้นแรกต้องเออทำไก่ทอดกันก่อนโดยการที่เราต้องมาเออ ใส่เกียร์ จะต้องใส่เกียร์นะฮะคุณแป้งไก่ทอดเกียร์ เกลือนะฮะแค่นี้พอนะฮะอย่าใส่เยอะนะฮะแดกไม่ได้นะเค็มนะฮะทุกคนเออหมักไก่ก่อนนะฮะใส่เกลือลงไปในไก่ <laughs> เออหมักเกลือเข้าไปในไก่นะจ๊ะทุกคน คนที่เกลือละลาย นะที่เกลือละลาย อีสัตว์ไก่พุ่งออกมาตอนไหนวะนั่นนี่นะทุกคนเอาเกลือใส่ลงไปในนี้ แล้วก็ระหว่างนี้เราจะไปตั้งน้ำมันกันแป๊บหนึ่งนะฮะคุณแป้ง เราจะพาคุณแป้งไปทอดไก่กันนะฮะ คลิปนี้เป็นคลิปแบบเหงาๆอะทุกคนเพราะว่ามันรวมตัวกันไม่ได้เว้ยไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเออแค่การทำอาหารแดกแค่นี้ทำไมมันต้องลำบากขนาดนี้วะแป้งทำอะไรอะ
หุงข้าวไง
แล้วก็ก็จะใส่แป้งทอดกรอบลงไปนะฮะทุกคน เอานี้ออกไปก่อนเกะกะใส่ให้ไปเออพอดีพอดีนะฮะ หมดถุงแล้วฮะล่าสุด มึงถ่ายคลิปมึงไม่จำเป็นต้องใส่ฟิลเตอร์บนหัวกระบาลมึงป้าแป้ง
ถ่ายกูเหรอกูออกเหรอ
เออกระเจิงหมดแล้วแป้งอะ
ไม่ได้หรอ กูต้องดูดี
เสมอ ใส่เอ่อแป้งโกกิไปอีกนิดนึงนะฮะ นี่แหละทุกคน ช่วงมันเหงาๆอ่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้แหละ
จะกินได้ไหม กินได้หรือเปล่า
กินได้สีสัตว์ เออ โอเค ไก่ก็จะได้ประมาณนี้คลุกแป้งเฉยๆอย่างเดียวแล้วก็ใส่เกลือ
ทุกวันนี้ก็แบบ ก็แบบว่าพยายามพัฒนาใช่ไหม
เอาง่ายๆคือภาษาบ้านจะบ้านๆคือไก่ทอดเกลือ
ทุกวันนี้ก็พัฒนาแบบเต็มที่แล้วใช่ไหม
อะไรนะแป้ง
แบบว่าไม่ไม่ได้แบบไปถ่ายด้วยกันก็ยังมีแบบ มีการแบ่งหน้าจออะ
ใช่มีการแบ่งหน้าจอ ถามว่าใครตัดคลิปกู <laughs>
เขาเริ่มแบบไอโจมันเริ่มแบบทันสมัยตั้งแต่นี้มีฟงมีไฟ
เพิ่มปัญหาให้กูตัดอะ เปล่าอันนี้ไฟ ดี ไอ วาย <laughs> อันนี้ไฟ ดี ไอ วาย แป้ง นี่คือตะหลิว โอ้
ติงตองเหี้ย
เหงาอะใครที่ยังไม่รู้จักแป้งนะฮะ อันนี้คือแป้งคือเพื่อนเราเลยนะฮะ อันนี้เพื่อนเราจริงจัง อยู่กันมาตั้งแต่ยังไม่มีอะไร จนตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรเหมือนกัน <laughs>
ตอนนี้ก็ไม่มีอะไร
จนตอนนี้ยังไม่มีเหี้ยอะไรเหมือนกัน ตั้งน้ำมันให้น้ำมันร้อนนะฮะ
ไม่ใช่ไม่แหละเหี้ย
เออเออก็ก็จะมีนิดหน่อยนะฮะ น้ำมันเริ่มไหม้แล้วฮะแป๊บนึง
ทำคนเดียวจัดไปคนเดียว จัดกล้องคนเดียว
เอ้ยเอาตรงเป้าวากลับคืนเมื่อกี้ก็ดีอยู่แล้ว <laughs> แล้วก็เออเอาเอาไก่อันเนี้ยลงไปทอดนะคะทุกคนมาดูกันนะคะว่ามันจะเลี้ยงใส่กูไหม นี่เป็นไงทุกคน สีสวย งามสง่า เออต่อไปจะเอามาม่าลงไปต้มกันนะฮะ จับเวลาห้านาทีตะหลิวต้องมาแล้วชั่วโมงนี้ เอาไก่ขึ้นฮะ เอาไก่ขึ้นฮะ ไหม้แล้วฮะ ไหม้แล้วฮะ นี่ไก่ทอด มาหนึ่งกรุบกรุบแป้งไก่ทอดเสร็จแล้วน่ากินมาก ไหม้ด้วย น้องไหม้ไม่น่าแดกอ่ะ
เราคิดถึงทุกคนมากๆเลย
มึงจะมาคิดถึงตอนเนี้ย
ตอนนี้เราอยู่วัดเกิดนี่เราอยู่วัดเกิดอะไร
ไปทำอะไรอ่ะ ตอนนี้ก็มาม่าก็สุกแล้ว เราก็จะตักขึ้นมาพักไว้ก่อนกว่าที่น้องมันจะเละไปมากกว่านี้ นี่ได้เส้นมาม่าแล้ว เส้นก็จะเป็นแบบนี้ ไอ้เหี้ยคิดไม่ถ่ายแบบอนาถว่ะ โคตรอนาถเลยน้องไม่อยู่อ่ะ คือมันจะมีสองอย่างใช่ไหมทุกคนก็จะมีไก่ คือเราจะเอาซอสเผ็ดนะทุกคน เราจะเอาไอ้ตัวเนี้ย ใส่ไปกับไก่ครึ่งหนึ่งแล้วก็ใส่กับมาม่าครึ่งหนึ่งเพราะรู้สึกว่ามันเผ็ดชิบหายกูแดกไม่หมดหรอก อีแป้งก็ไม่ได้ช่วยเหี้ยกูเลย
ก็ให้กำลังใจ
ให้กำลังใจใส่กับมาม่าครึ่งหนึ่ง พอ ก็คลุกให้มันเข้ากันเลยทุกคน เป็นไงแดงเถือกเลยทุกคน คูณสอง แล้วเราก็เอาไก่เนี่ยคลุกเหมือนกัน อืมแต่งจาน พร้อมเสร็จทุกคน มีอยู่ประมาณนี้ อ๋อลืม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  ใส่นี่ด้วย ตัว สาหร่าย จะอร่อย นี่ก็มีประมาณนี้ คลิปนี้ขอไม่ขอเออขอไม่ทานให้ที่ดูนะ เพราะรู้มันเผ็ดนะยังไม่กินตอนนี้ฮะ แป้งเสร็จแล้ว
ปล่อยกูไปได้ยัง
ยังไม่ได้ก็แป้งมึงฝากช่องดิ
บ๊ายบาย
อย่างนี้เลยก็ใครเกิดใครชอบไม่ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พวกเรากูโจ สไตล์ด้วย แล้วก็คลิปหน้าอยากให้เราทำแล้วก็เมนข้างล่าง แล้วก็มันก็ทิ้งกูเลยนะฮะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะจ๊ะ บาย